พี่ชอ หนูอยากถามแรงๆเลย ทำไมภาษีที่ควรจะเป็นเครื่องมือช่วยสังคม ถึงกลายเป็นกำแพงปิดกั้นชนชั้น ทำไมกฎหมายเดียวกัน แต่คนรวยแทบไม่โดนกระทบ แต่คนตัวเล็กต้องแบกรับหนักทุกครั้ง
นั่นสิ นี่คือความจริงที่คนไม่ค่อยกล้าเอ่ยปาก เพราะภาษีมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเงิน แต่เป็นเครื่องมือจัดระเบียบสังคม แบบแยกชั้นโดยไม่ต้องเอาปืนมาใช้เลยน้องสแน็ค ภาษีทุกประเภทถูกออกแบบให้คนถือครองน้อย ถูกกดดันหนักที่สุด ส่วนคนถือครองมาก แทบไม่รู้สึกอะไรเลย
พี่แต่ภาษีมันมีหลายแบบใช่ไหมภาษีตรงภาษีทางอ้อมแตกต่างกันยังไง
อธิบายง่ายๆนะ 1. ภาษีตรง เช่น ภาษีเงินได้ ภาษีมรดก ภาษีทรัพย์สิน ถูกเก็บตามสัดส่วนรายได้หรือทรัพย์สิน ใครรวยจ่ายมาก ใครจนจ่ายน้อย แต่ปัญหาคือ ชนชั้นนำมักใช้ช่องทางหลบหลีก หรือวางโครงสร้างทรัพย์สินให้ลดหย่อนภาษีได้ 2. ภาษีทางอ้อม เช่น แวต ภาษีสรรพสินค้า ภาษีบริการ ถูกเก็บจากทุกการจับจ่าย ไม่ว่าใครก็จ่ายเท่ากัน สัดส่วนเทียบกับรายได้สูงกว่าคนจนหลายเท่า สรุปคือ คนจนจ่ายภาษีมากกว่าคนรวยเมื่อเทียบกับสัดส่วนรายได้ นี่คือความโหดร้ายของระบบที่มองไม่เห็นทันที แต่กัดกินชีวิตคนตัวเล็กทุกวัน
โอ้โห แค่สัดส่วนก็เห็นชัดแล้วว่าชนชั้นถูกแบ่งแล้ว
ใช่ นี่คือกำแพงที่ไม่ต้องสร้างด้วยอิฐ แต่สร้างด้วยกฎหมายและตัวเลขทางการเงิน
แล้วขี้ทำไมคนรวยแทบไม่โดนกระทบ
เพราะพวกเขามีเครื่องมือครบ Trust Fund บริษัทออฟชอร์ การโยกหุ้น การลงทุนในทรัพย์สินที่ไม่ถูกเก็บภาษีทันที ทุกอย่างทำให้พวกเขาอยู่เหนือกำแพงภาษีได้ ลองนึกภาพที่ดินมูลค่า 1,000 ล้าน ลงทะเบียนในบริษัทออฟชอร์ ภาษีที่ดินแทบไม่กระทบผู้ถือหุ้นตัวจริง ขณะที่คนตัวเล็กซื้อที่ดิน 5 ล้าน ต้องจ่ายภาษีเต็มที่ ภาษีจึงกลายเป็นเครื่องมือคุมเกม ชนชั้นนำอยู่ด้านบน สร้างกฎให้ตัวเองรอด และคนธรรมดาอยู่ด้านล่าง ถูกกดดันให้ทำตามระบบโดยไม่รู้ตัว
พี่ขอให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบชัดๆ
ได้เลยนาย A พนักงานทั่วไปรายได้ 15,000 บาทต่อเดือน ใช้จ่ายส่วนใหญ่กับของกิน ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ ถูกเก็บแวตทุกครั้ง รวมปีละราว 12,000 บาท หรือ 8% ของรายได้ คุณ B เจ้าของกิจการ รายได้หลักจากหุ้นและทรัพย์สินหลายร้อยล้าน จ่ายแวตจากการบริโภคส่วนตัวปีละ 150,000 บาท แต่สัดส่วนเทียบกับรายได้แทบไม่ถึง 10%สัดส่วนต่างกันเกือบ 8 เท่า นี่คือกำแพงภาษีที่ปิดกั้นคนจนจากความมั่งคั่ง และเปิดทางให้คนรวยมั่งคั่งต่อเนื่อง
โอ้โห เห็นภาพชัดมาก กฎหมายเดียวกันแต่ผลลัพธ์ต่างกันสุดขั้ว แล้วทำไมสังคมถึงยอมรับการปิดกั้นนี้
เพราะชนชั้นนำมีสื่อ มีอิทธิพลทางการเมือง และสร้างวาทกรรมว่า ภาษีสูงทำลายแรงจูงใจและเศรษฐกิจ ในขณะที่คนจนเชื่อและยอมรับ เพราะไม่เห็นทางเลือกอื่น และถูกสอนให้เชื่อว่าระบบยุติธรรมแล้ว ทั้งที่จริงกำแพงภาษีทำให้คนตัวเล็กยากขึ้นในการสร้างความมั่งคั่ง และชนชั้นนำรวยต่อโดยไม่กระทบรายได้เลย
แปลว่ากำแพงนี้เกิดจากทั้งระบบและวาทกรรมด้วย
ถูกต้องมันคือกำแพงสองชั้น ทั้งทางตัวเลขและจิตสังคม
พี่แล้วผลลัพธ์ลึกๆของมันคืออะไร
มันทำให้ความเหลื่อมล้ำสะสมและสืบทอด นี่คือสิ่งที่รัฐและระบบเศรษฐกิจสร้างไว้ คนจนยากจนต่อไปเพราะภาษีทางอ้อมและตรงกัดกินรายได้และทรัพย์สินเล็กๆ คนรวยรวยขึ้นเพราะช่องทางลดหย่อนและการลงทุนที่ไม่ถูกเก็บภาษีทันที คนตัวกลางถูกบีบตลอดเวลา แต่คิดว่ามันธรรมชาติ พูดง่ายๆคือ ภาษีที่ควรจะช่วยกระจายความมั่งคั่ง กลับกลายเป็นเครื่องมือรักษาอำนาจและความรวยของชนชั้นนำ
แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างพี่
ทางออกมีหลายขั้นตอน 1. ต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริงของทรัพย์สิน 2. ปรับสัดส่วนภาษีตามความสามารถจ่าย แวตต้องสมดุลหรือมีเครดิตคืนสังคมสำหรับคนรายได้น้อย 3. ผลักดันภาษีทรัพย์สินและมรดก เพื่อลดช่องว่างระหว่างชนชั้น และคืนโอกาสให้คนรุ่นใหม่ ถ้าไม่ทำอะไรเลยกำแพงนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆ และความเหลื่อมล้ำก็จะถาวร
สรุปคือภาษีควรเป็นสะพานไม่ใช่กำแพง
ใช่คือสุด ภาษีต้องช่วยให้ทุกคนมีโอกาส ไม่ใช่สร้างเครื่องกีดขวางให้คนตัวเล็ก ผู้ฟังทุกท่าน อย่าปล่อยให้กำแพงภาษีปิดโอกาสคุณ จงมีสายตาที่เฉียบคม มองเห็นกลไกที่ซ่อนอยู่ มีหัวใจกล้าหาญที่จะตั้งคำถาม และแรงบันดาลใจที่จะสร้างความยุติธรรม นี่คือ You Okay Podcast by ชอ จิตไร้น้ำ ขอบคุณน้องสแน็คที่กล้าถาม และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านจำไว้ ภาษีคุณเป็นสะพาน ไม่ใช่กำแพง และความรู้เท่าทัน คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคุณ